จากตรงไหน <gasps> ขาใครขาเฮ้ยขาคน ม่วงหนึ่งแม่งก็มีตัวไหนอีก โอ้ยเอาเป็นลายๆตัวด้วยโอ้ย อะไรหนาวะโอ้ข้างบนมีหนึ่งตัวที่เสียงนี่ไง บอกแล้วปืนมาส่งพลัง เอาละพอกันที กับของแต่งอะไรเดิมๆที่ว่ามันค่อนข้างจะไร้ประโยชน์วันนี้แหละข้าจะใช้ของแต่งที่เป็นชุด JAK มาใส่ทั้งกระบอก <laughs> เริ่มจากปืน MCW เป็นปืนที่ค่อนข้างจะมีความนิ่งและก็มีความแรงระดับหนึ่งพอใส่ JAK บอกเลยว่างานนี้มันจะเปลี่ยนโลกในการเล่นเกม Warzone Mobile อย่างแน่นอนแต่สีมันจืดไปหน่อยขอแต่งลายให้มันหน่อยละกันนะ ลายนี่แหละบ่งบอกถึงความรวย แค่นั้นยังไม่พอขอใส่จอแสดงผลสักนิดนึงจะเป็นอะไรไปเสียงหล่อทำไมเนี่ย หาอะไรที่มันดูตุ้งติ้งพูดได้ดีกว่านี่ไงเอาแมวไป แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง ปืนพูเลมยอด762ปืนนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นปืนที่สามารถยิงระยะไกลและกระสุนค่อนข้างเยอะเพราะมันคือ light machine gun ยังไงล่ะ <laughs> แต่ ถุยแต่สีมันจืดไปอีกแล้วงั้นเรามาแต่งปืนให้มันหน่อยจะดีกว่า เอาเป็นสีอีเวนต์ละกันนะสีจะได้เปลี่ยนลายได้ ผมค่อนข้างชอบลายอนิเมะนะงั้นนี่แหละเอาลายนี้เลยสุดยอด แล้วก็หาจอแสดงผลให้มันอีกรอบนึงละกันนะผมเป็นคนที่ชอบหลงลืมเวลามากฉะนั้นแล้ว ผมคงจะใส่เป็นเวลานี้ละกันนะจอแสดงผลแสดงเวลาว่ากี่โมงแล้วจัดไป <laughs> เดี๋ยวเวลาลงคืนสู่สนามแล้วเอ้ยนั่นมันเป้าหมายใช่ป่ะเอ้าไม่ได้ตั้ง parachute ไว้เหรอ <laughs> ลืม <laughs> ไม่ได้ตั้ง auto parachute ไว้ Verdance Castrovia โอ้ยไปเว้ยเต็มลงโอเคเพื่อนจัดไป <laughs> หลังจากที่ข้าห่างหายไปจากช่องนี้ไปอย่างยาวนานถึงเวลาที่จะต้องไปคว้าแชมป์แล้วทุกคนลุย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  ต้นสะดม ชิงเงินมาให้ได้มากที่สุด นี่แหละ TV station ศูนย์รวมแห่งการลงหลายคนเลยเนี่ยบอกตรงว่าคิดถึงมากๆไม่ได้มาแบบนี้นะอ้าว แม่งยังไม่ทันพูดขาดคำเพื่อนเราก็ดาวไปซะก่อน จุดสูงสุดทำให้เราสามารถเล็งคนได้ง่ายขึ้นโอ้ลีแครบเปิดอะไรมาวะเนี่ยมันต้องเปิดนี้ อัดเข้าไปล่วงไปหนึ่ง มาคนเดียวมันก็เสียเปรียบแบบนี้แล้วนะ แม่เมื่อกี้ประมาทไปนิดนึงรอบนี้ขอแก้ตัวหน่อยละกันนะมันอยู่นั่นนั่นเองเอ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหน สวัสดีครับผม ล่วงหนึ่ง <laughs> แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเดี๋ยวอ้อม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 แป๊บอ้อมแป๊บอ้อมแป๊บ ได้ยินเสียงเท้าด้านซ้าย เดี๋ยววางมาสักว่าเฮ้ย โอ้โห นี่ระเบิดอัดนี่ไง บอกแล้วอาวุธมันส่งพลัง กะจะวางกับดักเอาไว้ซะหน่อย <laughs> ดีนะมันไม่เห็น <laughs> เกือบ เอาละเป้าหมายต่อไปของเรามันคืออะไรดีเดี๋ยวเราขอหาเป้าหมายแป๊บว่าแถวนี้มันมีอะไรอยู่หรือเปล่านะ เป็นไงเพื่อนเบอร์3ของเราไม่ทำอะไรเลย สายดักซุ่มรถ เอาละเว้ยงานนี้ขอตามรถหน่อยละกันนะ มันจะไปไหนของมันล่ะเนี่ย มันจะขับไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอแสดงว่าไอ้นี่มันกำลังล่า quest อยู่อย่างนั้นสินะแต่ฉันกลัวอย่างเดียวเลยคือฉันจะตามรถมันไม่ทันนี่แหละสิ เฮ้ยจะขับไปถึงไหนเลยเฮ้ย เฮ้ยรอก่อนเฮ้ย เฮ้ยรอก่อน จะรีบไปไหน รอด้วยโอ้ไม่ ต้องลงตรงนี้สินะ ปืนทำไม drop แต่ละปืนมามันไม่ชอบเซตเป็น item เราเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยรถมันหยุดแล้วรถมันหยุดแล้ว เดี๋ยว มัน เหมือนมันจะได้ยินเราหรือเปล่าหรือมันเห็นเราหรือเปล่า เฮ้ย โอ้วิ่งมาแบบนี้ก็ไม่รอดสีนม แต่เอาจริงนะคือแบบว่าปืนยิงนิ่งมากอะพอใส่ JK 5 ชิ้นนะฮะ ใครเขาก็อยากเปิด UV จังเลยดี วางกับดักไว้ก่อน โคตรคาดเงียบโอ้ โหใครยิงมาใครยิงมาใครยิงมาเฮ้ยแหม่เสียงอ่อนเลยได้ยินเสียงเท้าได้ยินเสียงเท้า สวัสดีครับสไลด์มาแบบนี้ก็ ไม่รอดสิครับ กระสุนหมดไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ เห็นยิงมาแต่ไกลแล้วเมื่อกี้ยิงผ่านหลังมาเลยไม่มีใครยิงขู่ฉันแล้วจะหนีรอดกลับไปได้หรอกนะ <laughs> มาเริ่มตามใหม่แทนเว้ยตามเมื่อกี้แม่งหลังจากยิงศพล่าสุดไม่มีคนให้ยิงต่อเลย โคตรจะเครียดเฮ้ยไปลุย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 รอบสอง ล้อนสะดมเก็บเงินให้ได้มากที่สุดนะฮะ เนี่ยมันโอ้โหมันลงมาเป็นกลุ่มอีกแล้วเกมเมื่อกี้ก็ลงมาเป็นกลุ่มรอบนี้ก็ลงเป็นกลุ่ม เอาวะ ไหนสี่ตัวใช่ไหมอ๋อยิงไม่ถึง ล่วงไปหนึ่ง ล่วงไปสอง มาเดี๋ยวเวลาซ้ำศพโดดลงมา เฮ้ยมันมีด้านหลังด้วย หนึ่งสองจัดไปมีด้านหลังคนหนึ่งเดี๋ยวตั้งหลักแป๊บ ไหนโอเคบอท สามล่วงไป รอบนี้เปิดหัวมาดีเว้ยอุ้ยสไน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 ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย แหมกำลังยิงอะไรข้างหน้าขอ reload ก่อน เดี๋ยวเล็งเล็งแป๊บ ล่วงหนึ่ง ล่วงไปสอง ข้างหน้ามีหนึ่งคน ล่วงไป3มีแต่บอทตั้งนั้นเลย ทำไมมันมีแต่คนมีสไนมาแถวนี้วะ โอ้เก็บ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  เฮ้ยหนิงสไนอีกแล้วยิงเข้าเมื่อกี้เลยเดี๋ยวนะขอแอบแป๊บหนึ่งขอแอบแป๊บหนึ่ง วางกับดักไว้ อันนี้อะไรโอเค Quest King มันต้องมีคนแถวนี้แน่ๆ เหมือนจะเห็น
Enemy UAV active.
โอ้โห เปิด UAV กันเต็มเลยเว้ยเฮ้ย ใจเย็นเพื่อนนี่แค่ตอนต้นเกม มากันเยอะแยะอะไรกันขนาดนี้ มีไหมมีไหมไม่มี ตรงนี้เคลียร์โอ้ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์โอ้ เจ็บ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 โอ้เจ็บเว้ยเจ็บเว้ย มันเล็งจากตรงไหน <gasps> ขาใครขาเว้ยขาคน ล่วงหนึ่งแม่งก็มีตัวไหนอีก โอ้ยเอาเป็นลายๆตัวเว้ยโอ้ย อะไรหนาวะโอ้ข้างบนมีหนึ่งตัวที่เสียงนี่ไง บอกแล้วปืนมาส่งพลังเติมก่อน โอ้โหมีคนบ้ามาอีก reload ก่อน มาแล้ว ล่วงไป3นี่ไงมาเป็นตีไหมล่ะมึงโอ้ยจะมาอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้วะเนี่ย นี่ขนาดต้นเกม เหนื่อยเนี่ย มีไหมมีไหม แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงเท้านะ โอ้อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอะไรโอ้ประตูประตูประตู โอ้ ไม่รอด โอ้เพื่อนร่วมทีมมันไม่อยู่แถวนี้ด้วยโอ้ยอมตายก็ได้ โอ้โหมันเอาปืนพาดไว้เลยนี่หว่า ด้วยความที่เอาปืนพาดมันเลยนิ่ง ได้ยินเสียงเท้าแถวนี้ ว่าใครมันขับรถโอ้นี่ไง ไอตัวนี้ไม่รู้ใคร แต่ขอซ้ำไปก่อนโอ้ยมันขับรถเล่นอยู่ด้านหลัง เฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะพ่อหนุ่ม แล้วมันเป็นตัวที่แบบมีเงินเยอะด้วยไงประเด็น เฮ้ยมาแล้ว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 แต่ขอซ่อนตัวก่อนซ่อนตัวก่อน ระยะแบบนี้มันไม่ปลอดภัย เดี๋ยวยิงรีบมาหน่อยดีกว่า มาสิเพื่อน ฉันรู้ว่าแกไม่กล้ามาหรอกเพราะว่าแกกลัวยังไงล่ะแกถึงกล้าขับรถอยู่อย่างเงี้ย มันขับอ้อมมันขับอ้อม เฮ้ยเพื่อนเบอร์หนึ่งของเราอยู่ใกล้ๆเว้ย อ้าว อ้าว เพื่อนเราโดนบดเรียบร้อย โดนรถบด เฮ้ยหมายใกล้หมายใกล้ละ โอ้โห รถมันเป็นรถหุ้มเกราะเฮ้ยมันจอดข้างใต้ มันส่งคนลงมาปะ เราจะไม่หลงกลฮะ เพราะถ้าเกิดว่าเราลงไปเนี่ยมันก็จะสามารถยิงเราได้ ไม่มาไม่มามันไม่มา เฮ้ย มันจอดมันจอดมันจอด มันจอดนิ่งแต่ว่าเสียงปืนก็ดังด้วย มันจอดนิ่งขอไปลัดไก่หน่อยแล้วกัน จ้าเอ๋ นี่ไง ขับรถคิดว่าเท่มาถึงไงวะ โอ้ยเงินเยอะซะด้วย แต่ก็เลือดเกือบหมดหลอดเหมือนกันเนี่ยเจ็บหนักเลยเว้ย เดี๋ยวปล่อย airstrike ก่อน โอ้เสียง sniper ก็มาอีก ไม่โดนไม่โดน มันน่าจะไม่ได้ยินมันน่าจะไม่ได้ยิงข้างบนน่ะ เอาละได้เวลาถึงช่วงท้ายของเกมแล้วสินะ รู้สึกว่าจะต้องทำเงินให้ได้โอ้โหข้างล่างกำลังบวกกับฮออยู่ครับลูกพี่ ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมจะปลดความทุกข์ให้กับคุณพี่ให้ด้วยการแทงจากด้านหลังและเผา เนี่ยวัยรุ่นร้อนแรง ไอ้เจ้าฮอลำนี้ใช่ไหมที่ลูกพี่อยากจะยิงนี่ไงเก็บให้เรียบร้อยฮอร่วง ตู้ ปืนมันทรงพลังถึงขั้นยิงฮอตกได้เลยเนี่ย <laughs> จะบ้าบอคอแตกที่สุด มันไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าไอ้คนเมื่อกี้มันยิงไปเยอะแล้ว โอ้แต่ว่าตังทีมเราน้อยนะ อย่าหวังผลชนะในเกมนี้ เงินเงินแล้วก็เงิน เพิ่งขึ้นมาอันดับที่3เองอะไม่ถึงครึ่งของอันดับที่1เลย เอาละมันคงจะ หมดหน้าที่ของเราแล้วสินะเพราะว่าไม่มีคนให้ยิงแล้วอู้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 ว้าวอู้ว้าวว้าวว้าว มันจะไม่หมดสินะ เหมือนจะยังมีคนซ่าอยู่เดี๋ยวนะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้อยู่บนเขานู่นนะ แต่ว่ายังไงก็ยิงไม่ถึง โอเคจบที่อันดับที่3